เป็นไงบ้างน้องโอ้โหเกมบนเวที
ก็ทำเต็มที่แล้วครับ เปลี่ยนบางต้นก่อนครับ
เป็นไงน้องยกห้าเรามั่นใจไหมน้อง
ก็มั่นใจครับ
ตลอดห้ายกเรามั่นใจยกไหนบ้างครับ
ยกสามก็ตัดได้ครับ
เป็นไงน้องเวลาเกม ผลการชกออกมาแบบนี้เนี่ยเรารู้สึกไงบ้างตอนนี้ครับ
ก็ ทำเต็มที่แล้วครับ
คิดว่าอาวุธไหนเลยที่ที่ทำให้เราไม่น่าแพ้ในวันนี้ครับ
ก็แข้งเราก็ได้ครับลุกตั้งตรง
เสียดายไหมน้อง
เสียดาย
อาชีพเท่าไหร่น้องเมื่อกี้
ไม่ทราบเหมือนกัน
ยกห้าต้นยกเราก็เล่นเกมมาได้ดีเหมือนกันนะจังหวะสาดแข้งขวา คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างน้องวันนี้
ก็ใช้ได้ครับ
อาวุธไหนเลยที่สร้างความกังวลหนักใจให้เราคู่ชกเรา
ก็แข้ง
เสียดายน้องวันนี้เกือบเกือบจะผ่านแล้วนะ ข้องใจไหมน้อง
ข้องใจครับ
ถ้าถ้าเจอกันอีกรอบนี้น้ำหนักพิกัดไหนดีครับ
ร้อยสิบหกครับ
ร้อยสิบหกวันนี้ชกร้อยสิบเจ็ดใหญ่ไปนิดนะน้องนะ อ่ะน้องมีอะไรอยากพูดกับแฟนมวยทั่วประเทศที่ติดตามเชียร์น้องวันนี้หน่อยไหมครับผม
ก็ อ่า ขอโทษ เอฟ ซี เอฟ ซี แล้วก็ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไฟต์หน้าทำเต็มที่กว่านี้
อยากจะขอโทษใครเป็นพิเศษไหมน้องทีมงาน
ก็ ลูกพี่อ่าสอทอขาวแล้วก็นายหัวพินนครครับ ก็เทรนเนอร์แล้วก็ผู้สนับสนุนทุกคนครับ
โอเคครับน้องเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผม